ผมจ่าสิบเอกอนุชาแสงมณีนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการไลฟ์สดจิตอาสาจากกองบัญชาการช่วยรบที่ 4 นะครับผมอยู่ที่ สำนักสงฆ์ศาสนสถานปฏิบัติธรรมนะครับจุฬามณีนะครับซึ่งเป็นที่พักสงฆ์อยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะครับตำบลควนกรดนะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยขับรถผ่านแถวนี้แล้วนะครับแต่ว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันจะมีต้นไม้บดบังอยู่เล็กน้อยนะครับวันนี้ผมอยู่กับหลวงพ่อขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อย
พันครับ
พ่อพัน
ชื่อจริง
ครับหลวงพ่อพันนะครับซึ่งตอนนี้เป็น
ก็ดูแลที่นี่อยู่แล้ว
ดูแลที่นี่อยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันอยู่ด้านบนใช่ไหมหรือว่า
ข้างบน
ด้านบนก็มีนะครับแล้วก็ผมเห็นเหมือนว่าจะมีเป็น พระธาตุด้วยเจดีย์พระธาตุอยู่ข้างบนนะครับขึ้นไปทางนี้นะครับเดี๋ยวเชิญแม่ชีด้วย
เจดีย์ คืออันนี้แม่ชีนันนะคะ คุณแม่คือแม่ชีนันค่ะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมในส่วนสำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ควนกรดที่ปฏิบัติธรรมจุฬามณีตำบลควนกรดนะคะอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสถานที่นี่ลูกเป็นบุญมากเลยนะคะคนที่ไม่เคยได้มาให้มาชมบารมีนะคะที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมร่มไม้เอาสวยมากเลยค่ะ นะคะเป็นสถานที่อากาศบริสุทธิ์บริบูรณ์เลยสถานที่นี้มีตั้งแต่บรรพบุรุษมานะคะเป็นที่พักสงฆ์นะคะไม่ได้เป็น สำนักสงฆ์นะคะที่พักสงฆ์ควนกรดนะจุฬามที่ปฏิบัติธรรมจุฬามณีตอนนี้ ในสถานที่นี้นะคะ ให้แม่บรรยายเลยใช่ไหม
เดี๋ยวขึ้นด้านบนไปด้วย
ไปดูก่อนไปดูไปมีอะไรบ้าง
เดินดู
ให้ไปดูรอบวัดนะคะ
ครับ
ไป
เดี๋ยวพาขึ้นข้างบน
ดูรอบวัดไปดูรอบวัดให้ไลฟ์สดไปมาเลยมาตามคุณแม่เลยนะคะคุณแม่จะบอกบุญไปทีละจุดนะคะ
ไปตรงไหนก่อนตรงไหนนะ
สถานที่นี้เป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแม่ปรามแม่ขาวแม่ชีนะคะพระภิกษุที่จะมาพักอยู่ก็มีที่พักอาศัยนะคะ
ครับ
โอเคที่นี่คือสถานบายมากเลยนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไร
คุณตรงนี้นะลูก ตรงนี้เป็นศาลเจ้าที่นะคะศาลสีเขียวเป็นศาลเจ้าที่พระภูมิ ของวัดนะคะศาลนี้เป็นศาลตายายนะคะ ตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวดำ นะคะตัวดำนี่ตัวแดงก็มียานทุกองค์เลยนะคะเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ส่วนนี้
ด้านบนนู้น
มาเลยนะ ตามมาลูก ส่วนนี้
ศาลารวมใจครับ
ส่วนนี้ ศาลาของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะลูก แล้วก็มีสมเด็จ
ระยะ
พระอาจารย์โตแล้วก็พ่อท่านคล้ายลูกกลับได้เลยครับ ลูกกลับได้เลยครับ กลับได้เลยสักการะได้เลยลูก นะครับ
ครับ
ที่นี่เป็นสถานที่ร่มเย็นมากเป็นอากาศที่ดีเป็นภูเขาเล็กๆเป็นขวดส่วนนู้นลูกตายไปเลยลูก
ด้วย
กุฏของพระนะคะกุฏของ พระนะคะกุฏของพระเขาทำรองรับไว้สำหรับพระภิกษุนะคะ ส่วนนั้นพระศรีวลีของวัดองค์เล็กๆนะลูก นะส่วนนั้น นะคะพระศรีวลีองค์เล็กๆของวัด นะคะที่สำนัก นะคะ ที่พักสงฆ์ควนกรุดนะคะส่วนนู้ท้าวเวสสุวรรณลูกไปดูด้วยมา ท้าวเวสสุวรรณอยู่หน้าประตูวัด เพราะท่านเป็นผู้ดูแลในสถานที่ลูกหลานขึ้นมา ใครจะมาเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญท่านก็มองเห็นหมดเลยนะคะ ก็เห็นก็มีญาณทุกองค์ นะคะ ลูกถ่ายเลย จ้ะ นี่ท้าวเวสสุวรรณลูกถ่ายเลยองค์นี้ ลูกหลานขึ้นมาบนวัดก็จะเห็นเราเลยใครจะมาดีหรือไม่มาดีก็จะเห็นหมดเลยท้าวเวสสุวรรณนะคะ อยู่ประตูหน้าวัดของที่พักสงฆ์ควนกรุด ท่านองค์นี้นะคะ เป็นยมทูตนะคะ ตรวจสอบผู้ที่มีจิตศรัทธาบุญ ใครไม่เป็นบุญก็เห็นหมดเลยนะคะ ยมทูตนะคะ ไป ลูกไปเดินต่อไป
ด้านบนเป็นพระธาตุ
ด้านบนจะเป็นพระธาตุเจดีย์ลูก
ประมาณกี่เมตร
ไม่กี่เมตรลูกเดินไปได้ เลย จะไม่ได้ชมบารมี ในส่วนนั้น คุณแม่จะบอกบุญทั้งหมดนะลูกนะเพื่อที่คนที่ไม่เคยมาเขาได้มาชมหรือว่ายังไง ส่วนนี้นะลูกนะ ตอนนี้คือตัวเสือก็เป็นต้นที่อยู่ในปากถ้ำเมื่อก่อนที่ถ้ำมีถ้ำที่ควนกรดนี้นะคะข้างล่างมีถ้ำปากถ้ำนี่ตัวเสือนะคะ
มีถ้ำด้วยข้างล่าง
มีถ้ำด้วยที่บนเขานี้มีถ้ำข้างล่างอยู่ปากถ้ำอยู่ข้างหน้าสวนยาง
ครับ
ส่วนนี้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมลูกแม่ยังทำไม่เสร็จ แม่บัวบุกเบิกในยานของเขามีนะคะ และก็ส่วนนี้ที่แม่มาอยู่แม่ก็ทำสถานที่ปฏิบัติตามป้ายแล้วก็ปลูกต้นไม้เพื่อใครจะมาเช็คอินลูก
ครับ
มาเช็คอินดูบรรยากาศได้ถ่ายรูปลงไป นะส่วนนี้นะคะ ตัวเจ้าเหาะนะคะตอนที่คุณแม่มาอยู่
แต่ว่ามีคาถาบูชาด้วย
คาถาบูชาของตัวเจ้าเหาะ
มะมีมามีพุทธมี
ใช่ขอบารมีแกได้ ลูกหลานจะขอบารมีของท่าน มะมีมามีพุทธมีมะมีมามีพุทธมีคาถานี้ขออธิษฐานบารมีของแกได้แกจะจบพวงมาลัยสีแดงๆของเส้นไหว้มีขนุนเป็นลูกแล้วก็กล้วยน้ำว้าเป็นเกลือและมะพร้าวเป็นลายลูกของท่าน
เอง
นะคะ แล้วก็มีส่วนนี้นะคะพ่อปู่มียานด้วยนะลูกนะเดี๋ยวเราจะได้ที่ ตรงนี้ เป็นพ่อปู่ฤาษีตาโตแกจะของอาหารของแก หมากยนกับข้าวต้ม
ครับ
บนได้นะคะ ส่วนนี้ที่คุณแม่ตั้งไว้ แม่นางธรณี
นี่
แม่นางธรณีเป็นสักขีพยานเวลาลูกชีมาบวชใจมาบวชมากรวดน้ำต่อหน้าท่านเลยนะคะ มียันเหมือนกัน นะ ส่วนนี้ เป็นพ่อปู่พญานาคนะลูกนะ มีอ่างเล่นน้ำเรียบร้อยเขามียันเหมือนกันพ่อปู่พญานาค นะ ก็ส่วนนี้ลูก เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นข้างบนกัน
อ๋อเยอะเลย
ส่วนนี้จะเป็นพระอินทร์นะคะ
พระอินทร์ครับ
พระอินทร์ท่านก็มีชีวิตเหมือนกันเขามียานเหมือนกันสักกันพระอินทร์เป็นผู้ดูแลรักษาเหมือนกัน
ครับ นี่พระอินทร์
ตรงนี้พ่อศิวะนะคะพ่อ
พระอินทร์ศิวะ
นี้พ่อศิวะนั่งโปรดเราอยู่นะคะ มารอะไรที่มากัดขวางท่านก็จะปัดหมดเลย
ครับ
แล้วทีนี้ลูกจะเข้าไปในโนไม้ที่ป้านั่งสวดมนต์ตอนเช้าเย็น
เดี๋ยวขึ้นไปดู
เราไปโอเคไปลูกไปดูบรรยากาศทีนี้ไปดูบรรยากาศ
คือข้างล่างเหมือนจะไม่สูงพออยู่บนนู้นบนสูง
สูงมันเป็นสามชั้นนะคะ ที่นี้สบายหาขาดบริสุทธิ์เยอะเลยนะคะ
และตอนนี้เราได้งบมาจากไหนที่เขาทำหรือว่าเงินทำบุญ
ก็ของอบตขึ้นอยู่กับอบตเลย นะคะแล้วก็มีพระที่เข้ามาอยู่ที่เป็นบุญเขาก็มาเป็นครั้งคราวแต่แม่ชีมาอยู่ ปีกว่าแล้วลูก ก็มาเป็นบุญอยู่จะสร้างซุ้มประตูหน้าวัดและก็ มีอะไรหลายหลายเรื่องอีก ขึ้นไปลูกข้างบน
มีพระทั้งหมดนี่คือ3 รูป
พระมีอยู่ทั้งหมด3 รูปท่านก็ที่เมื่อกี้ที่เราถ่ายมาจากวัดถ้ำสุมโดนะคะมาสอนปฏิบัติธรรมนำสวดมนต์ ให้เวลาแม่ชีแม่ขาวพ่อพราหมณ์ผู้ปฏิบัติมานะคะ
ตรงนี้เป็นโครงการนะครับของ
โครงการของอบต
ถนนของอบต.
ใช่ลูก เราขึ้นไงนิดนะลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นไปลูก
ไม่กี่เริ่มบอกเลย
ขึ้นไปดูบรรยากาศข้างเขานี้ จะเป็น กวนแต่ว่า ถ้ำมันอยู่ข้างล่างเพราะดินมันออกกวนเสร็จแล้วเก่าเสร็จแล้วนี่ลูกดูไม่รู้ร้อยกันพันชาติกี่ปีมาแล้วเป็นพันพันปีเขาจะเป็นเขามาก่อน
ครับ ครับ
แต่ว่า ดินมันปกคลุมจะแล้ว
ครับ
นั่นลูกดูหินเห็นไหม เห็นไหมหินเก่าเห็นไหม
อ๋อนู่นอยู่บนนู้นก็ปูนอยู่ข้างบน
แต่ถ้าเราขึ้นอยู่ข้างบนเราเห็นเป็นกวนแต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นเขา
ครับ
เพราะว่าปากถ้ำมันปิดแล้ว
ร้อนมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆขี่ไปตรงนี้ครับ นะครับตรงนี้เจอป้ายครับเจ้าควนกรด
เจ้าควนกรดศาลาของทวดนะคะ ทวดควนกรด นะคะ ทวดควนกรดอยู่ตรงนี้ นะคะ เราขึ้นมาถึงพระเจดีย์แล้ว
พระมหาธาตุจุฬามณีนะครับ
ใช่
ตรงนี้คุณแม่พอรู้ที่มาครับเป็น
ที่มาใช่ไหม คือ ส่วนข้างบนนี้ ที่เขาทำ พระเจดีย์ ประมาณกี่ปีคุณแม่ก็ไม่ได้รู้ประวัติมามากมายนะ แต่ว่า มีคนมาหา มาทำเป็นบุญให้คนนอกก็มาทำให้เสีย ตรงนี้มันเป็นพระเจดีย์ นะคะ ตรงนี้หลวงพ่อพระพุทธบารมี ท่านก็ หลวงพ่อพุทธบารมีนะคะ ขอบารมีการงานได้ลูกใครจะสอบหน้าที่การงานขออะไรได้หมดเลย เข้าไปดูเลยลูก กราบไหว้เลย กราบไหว้ได้ลูก หลวงพ่อพุทธบารมีนะคะ แล้วก็ไปดูที่พระแม่เลือดขาวนะคะ พระแม่เลือดขาว
แม่เจ้าอยู่หัว
พระแม่เจ้าอยู่อ่ะ
เลือดขาว
ถ้าเรียกง่ายๆคือพระแม่เลือดขาวแต่ว่าถ้าเราเรียกไม่เป็น คือแม่เจ้าอยู่หัวนะคะ
ด้านขวานี่คือพระ
หลวงพ่อจักรพรรดิลูก
โอจักรพรรดิอันนี้เป็นพระนางเลือดขาว
พระ นางเลือดขาวพระแม่เจ้าอยู่ค่ะ เข้าไปข้างในได้เลยลูก
เหมือนว่าคนงาน จะพักเที่ยงหรือว่าสีวาง
ตรงนี้ พระมหาจักรพรรดินะลูกนะ ส่วนนี้ท่านก็เป็นบุญเหมือนกัน แล้วก็ไปดูทะเล ทะเลยังไงลูกทะเลวิว จุดชมวิวจุดชมวิว จุด ชมวิวก็
หลวงพ่อทาสีเอง ทาสี
จุดชมวิวลูกมาดูจุดชมวิวสถานที่รอบ เจดีย์
พระบรมธาตุเจดีย์พระมหาจุฬามณีศรี พระศรี
นี้ละไม่ใจ
ใจ ดาวจะเป็นไปโลก ใช้ตัวอักษรทำกับ ลวดเหล็กนะ ก็ดูแปลกตาอีกแบบ
ดูเห็นหมดเลยจุดชมวิวนะคะ เราขึ้นมาบนพระเจดีย์จะเห็นวิวสวยมากเลยลูก
ครับนี่อ๋อนี่ด้านหลังวิวเขาเหมนนะครับแต่นี่ก็วิวเขาเหมน
ใช่ วิวอยู่มีวิวอยู่
มองไกลๆก็จะไปเห็นตัวเมืองทุ่งสงนะครับ
จะได้เห็นลูก
และก็
นะ
บรรยากาศวิวเขาเหมนเทือกเขาหลวงนะครับ แถวนั้น ตัวนี้ก็เมฆปกคลุม ครับแต่เมฆปกคลุมเขาเหมนเมื่อไหร่นั้นหมายถึงว่านี่คือฝนจะตกแล้ว
ถ้าเราได้ขึ้นมาตอนเช้าจะอากาศ
ถ้าเมฆไม่มีก็คือว่าหน้าแล้งนะตรงนี้ถ้าคนนครศรีธรรมราชก็จะรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มีเมฆปกคลุมอยู่ที่ยอดเขาเหมนเมื่อนั้น นะครับเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มที่นะฮะเมื่อไหร่ที่มองเห็นยอดเขาเหมนคือเตรียมตัวร้อนทั้งปีแน่นอนนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะครับและก็ผมจ่าสิบเอกอนุชาแสงมณีจากกองบัญชาการช่วยรบที่4นะครับศูนย์จิตอาสาพระราชทานกองบัญชาการช่วยรบ4ขออนุญาตลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
จิตอาสาสมีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้